สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ 7 มกราคม พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทอง time frame day วันนี้จบเป็นแท่งแดงนะคะเทรดเดอร์แล้วก็เมื่อวานค่ะลงมาถึง area แนวรับนะคะ ราคา 2615 นะคะ แล้วก็มีการถอดไส้กลับไปค่ะทำให้ day จบเป็นแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูในส่วนของ time frame week นิดนึงค่ะ time frame week ดันเป็นเขียว PA นะคะ แล้วต้องบอกว่า week นั้นกำลังบีบสามเหลี่ยมนะคะเทรดเดอร์ซึ่งเราอาจจะต้องนะคะระวังนิดนึงว่าเพราะว่าการบีบสามเหลี่ยมเนี่ยเวลาเขาจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งยาวๆจะวิ่งยาวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ time frame day คือกราฟเนี่ยในส่วนของ time frame day นั้นตั้งอยู่ area แนวรับนะคะ กรณีที่นะคะ day วันนี้จบเป็นแดงนะคะ เป็นลักษณะของวันก่อนหน้านี้ก็คือเป็นแดง แล้วก็ gap เมื่อวานจบเป็นเขียว วันนี้เป็นแดง ซึ่งตรงนี้เป็นแดงอยู่แต่ว่าตั้งอยู่ area แนวรับไปดูในส่วนของ time frame H4 ค่ะ time frame H4 นะคะจะเห็นได้ว่ากราฟนั้นนะคะเมื่อวานลงไป test แนวรับแล้วก็ราคากลับตอนนี้นะคะอยู่ในส่วนของต้าน H4 นะคะแต่ว่าอยู่แนวรับ H1 ค่ะเทรดเดอร์ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า อย่างที่บอกว่าการเป็นเทรดเดอร์นั้นจะต้องวางแผนดีๆนะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็แพมก็นั่งดูเมื่อวานไม่ได้ออเดอร์นะคะเพราะว่าในช่วงเย็นคือกราฟไม่ได้ตรงแผน แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะเทรดหน้า sell วันนี้ก็คือต้องรอให้เป็นรูปแบบของการ sell ก็คือต้องหลุดตรงนี้นะวันนี้ถ้าจะ sell ได้ก็คือต้องหลุดตรงนี้ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็คือยังมอง sell ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นแนวรับ ถ้าสมมติว่าโอเคแน่นอนถ้าสมมติว่ากราฟมาฝั่งนี้ปุ๊บนั่นคือกราฟเลือกฝั่งลงก็จะมีการโยกแล้วลงนี่คือการรูปแบบการลง จะมีโอกาสลงนะคะ กรณีลงนะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ ถ้าวันนี้กราฟขึ้นมาด้านบนตรงนี้กราฟ day จะจบเขียวนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าวันนี้กราฟ day มาฝั่งนี้กราฟ day จะจบเขียวกลายเป็นว่ากราฟ day จะจบเขียวแล้วก็มีโอกาสจะขึ้นและนั่นคือเขาเลือกเทรนนั่นเอง และสัปดาห์นี้ nonfarm นะเทรดเดอร์เทรดด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ในส่วนของเช้านี้ในส่วนของเช้านี้สมมติว่าเราจะ sell ใช่ไหมดู H4 ก่อน H4 ยังเขียวอยู่ sell ไม่ได้ H1 ตั้งอยู่แนวรับแบบนี้ก็ sell ไม่ได้เพราะว่ากรณีที่กราฟอยู่แนวรับ คือสิ่งที่ต้องมองคือต้องมอง buy โอเคไหมคะกรณีกราฟอยู่แนวรับสิ่งที่ต้องมองก็มอง buy คือเข้าไปดู M5 เห็นได้ว่ากราฟอยู่ M5 ค่ะเทรดเดอร์แล้วถ้าสมมติว่ากราฟอยู่เหนือ M5 จะกลายเป็นสูตรการขึ้นทันทีนะดังนั้นกรณีที่เรานะคะเช้านี้ถ้าสมมติว่ามอง sell ต้องพิจารณาดีๆก่อนเพราะกราฟยัง sell ไม่ได้ เพราะตอนนี้อยู่แนวรับนะคะดังนั้นก็คงอาจจะต้องปล่อยให้กราฟวิ่งเช้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเช็คบ่ายอีกทีนี้ทีหนึ่งคือ ถ้าเราจะมอง sell ได้คือกราฟต้องหลุดลงมาข้างล่างนะ ถ้าไม่หลุดเนี่ยมอง sell ไม่ได้เลยมันจะกลายเป็นว่ามอง buy นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันอังคารที่ 7 มกราคม พศ 2567 สำหรับใครนะคะที่ นะคะอยากเรียนเทรดเริ่มต้นนะเพราะแพมจะมีสอนคลาสซูมนะคะเรียนซูมอยู่บ้านก็ได้ใช้แอปพลิเคชันซูมในการเข้าเรียนสำหรับใครที่เริ่มต้นมีคอร์สพื้นฐานเรียนวันที่ 18-19 มกรานี้ และใครที่อยากเรียนเจอตัวกับโค้ชแพมและโค้ชทาโร่รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะสามารถมาเรียนเจอตัวที่จังหวัดขอนแก่นได้สอน 2 วันวันที่ 26-27 มกรานี้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ สามารถลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ ชื่อจุดเข้าทำกำไรรอบละล้าน จุดเข้าทำกำไรรอบละล้านจะเน้น ในเรื่องของจุดเข้าทำกำไรแม่นยำรอคอยเทคนิคนี้ แล้วก็เข้าทำเงินตามเทคนิคเท่านั้นจะสามารถทำเงินได้อย่างต่อเนื่อง และสามารถทำให้เป็นเงินล้านได้นั่นนะคะ ความหมายนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้หนังสือเรียนก็สามารถนะนะคะสอบถามได้เพราะว่าหนังสือเรียนตอนนี้มีอยู่ 10 เล่มนะเกี่ยวกับการเทรดนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้พิเศษสุดนะคะ เป็นการเรียนอัปเดตเทคนิคหน้างานการเทรดกับโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ในนะคะซูมสดวันนี้มีซูมสดนะคะ7 8 9 3 วันสำหรับสมาชิกที่ซื้อบัตรแล้ว สามารถนะคะขอเข้าห้องไลน์ไว้แล้วก็จะได้รับคำแนะนำการเทรดวันนี้ทั้งวันใครขอเข้า 3 วันก็คือได้เข้า 3 วันเลย และมีโปรโมชั่นนะคะซื้อใครที่ซื้อครั้งแรกซื้อ 1 วันแถม 1 วัน ใครซื้อ 10 วันได้แถม 2 วันนะคะ แล้วก็ราคาบัตรสามารถสอบถามได้ละเอียดกับทีมงานได้นะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป แล้วพบกันที่คลาสซูมเย็นนี้นะคะ1ทุ่มนะ1ทุ่มโดยประมาณถึง3ทุ่มครึ่งของวันนี้ในคลาสซูมกับนะคะอัปเดตเทคนิคหน้างาน กรณีที่กราฟตรงแผนการเทรดจะมีการวางไม้วางหลอตไปพร้อมกับโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ